วี หกครับ ไม้เดียวเลย วี หก ท่อน้ำครับท่อน้ำทางเข้าออกทางเข้าออก ขึ้นก่อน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  โอ้ย ทำเลก่อน น้ำมันท่วม อือ เป็นฮันเตอร์ วี หก ครับ เดี๋ยว มาพี่มาพี่ นี่ อืม เป็น คลองอย่างเงี้ย น้ำท่วมถนนข้ามไปนาฝั่งนู้น มาเดียวเลย ไอ้สวยครับรวมโลตัวนี้ นี่ วี หก ต้องมันตัวเช็ค ร่างกาย หิวงัดปลาไม่ไหว เหยื่ออะไรก็ดีเป็นบ้า กัดไม่ระแวงไม่ว่าลากแรงหรือลากช้าโอเคพอเลย วี หกครับผมกับช่อนนา ใส่อ้วนๆกับใหญ่ๆรวมๆโลครับตัวนี้ โอเคครับฝากผลงานด้วย ใช้ วี หก ยกกันเพลินเดี๋ยวตัวมาจากค่ายฮันเตอร์นะครับผมกับผมเอกกระเทาลก ขนาดดีตีไก่ ปลาชอบชอบเหยื่ออะไรวัดติดง่ายง่าย แก้ว วี หก